เอาตรงๆป้าหนูแซวเขาตลอดพี่มิกยังไงคะแม่เปิดตัวแล้วยังไงพี่บอกกูไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันเรื่องมาตั้งนานแล้วอะเนาะซึ่งถามว่าตัดเนี่ยเขาจะไปคบกับคนใหม่ก็ความสุขของเขามันไม่ใช่เป็นแค่คนที่แบบต้องมารักกันตลอดไปคู่บนโลกมันไปเนี้ยในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยคบมีจากมีเลิกมีตายจากกันมันมีหมดแม่อย่างพี่ตัดก็ไปเจอความสุขที่ดีก็ดีไปพี่มิกเขาก็ตอนนี้กำลังหาแฟนอยู่หรือว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหนเขามีความสุขก็เรื่องของเขาแบบนั้นไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วว่าที่มันใช่ก็ใช่กันเองสุดท้ายคนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ก็เลิกลากันไปพี่มิกอาจจะอยู่พี่ตัดตอนนั้นแล้วก็อาจจะคบกันมีความสุขก็ได้แล้วเขาเลิกกันไปก็กันไปด้วยดีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงอะไรนะต้องมานั่งอคติกันเรื่องแค่นี้หรือว่ามันไม่จำเป็นหรอกเพราะสุดท้ายแล้วว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะมีคิดหรืออาจจะมีสิ่งที่ดีๆด้วยกันมาตลอดให้มันมองเป็นที่น่ารักดีกว่าใช่
เออ เออ อ่า เออ เขาชอบถามเราว่าเออ
เอาตรงๆป้าหนูแซวเขาตลอดพี่มิกยังไงคะแม่เขาเปิดตัวแล้วยังไงเยมิกบอกกูไม่ได้คิดอะไรเลย
เออ เออ เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันเรื่องมาตั้งนานแล้วอะเนาะ
เออ
ซึ่งถามว่าจัดเนี่ยเขาจะไปคบกับคนใหม่
อืม
ก็ความสุขของเขามันไม่ใช่เป็นแค่คนที่แบบ
อ่า
ต้องมารักกันตลอดไปทุกคู่บนโลกมันไปเนี้ยในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยมีคบมีจากมีเลิกมีตายจากกันมันมีหมดแม่อย่างพี่ตั๊ดก็ไปเจอความสุขที่ดีก็ดีไปส่วนพี่มิกเขาก็ตอนนี้กำลังหาแฟนอยู่หรือว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหนเขามีความสุขก็
อืม เออ
เรื่องของเขาแบบนั้นไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วว่าคนที่มันใช่ ก็ใช่กันเองสุดท้ายคนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ก็เลิกลากันไปพี่มิกอาจจะอยู่พี่ตั๊ดตอนนั้นแล้วก็อาจจะ คบกันมีความสุขก็ได้แล้วเขาเลิกกันไปก็จบกันไปด้วยดีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงอะไรนะแต่แค่เพลงเขาอาจจะเป็น
เออ
feel แบบว่ากิมมิกนิดหน่อย
คนก็เชื่อมกันไงว่าเออ
คือไม่ต้องหรอกพี่สาวก็พยายามจะให้มันเชื่อมแหละซึ่งให้มันเป็นไวรัลอะไรกันเพราะว่าเขาก็เลิกกันไปเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
เออ เออ อืม
เขาก็มีการคุยอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยซึ่งตัวใจเราก็เห็นว่ามีคอนเทนต์ใช้เพลงJust for you อะไรอย่างเงี้ย
ใช้เพลงเออ
ต่างคนหนูรู้สึกมันน่ารักดีนะคะไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมานั่งอคติกันเรื่องแค่นี้หรือว่ามันไม่จำเป็นหรอกเพราะสุดท้ายแล้วว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความคิดหรืออาจจะมีสิ่งที่ดีๆด้วยกันมาตลอดให้มันมองเป็นที่น่ารักดีกว่าใช
เออ เพราะส่วนตัวพี่สาวเราตอนนี้
่
in love เป็นไงบ้างคะ
ก็แต่พี่สาวเนี่ยหาไปเรื่อยเลยพี่สาวมิกเนี่ยหาไปเรื่อยแล้วถามแม่ไม่อยากมีผัวแล้วบอกกูอะ
<laughs> เออ เออ
เอาตรงๆมากกูอะไม่อยากมีผัวเพราะว่ากูรู้สึกว่ากูเจอแต่ผู้ชายที่มันวิ่งตามเราอะ
อืม
หมายถึงว่าผู้ชายที่รู้ทันเราแบบว่าเป็นแบบไม่เจ้าชู้คือยายมิกเขาโรคจิตเขาชอบผู้ชายที่วิ่งตามเขานำหน้าเราอะ
อ่า อ่า อ่า
นำหน้ายายมิกคือต้องเจ้าชู้จะต้องตามหาเนี่ยเขาชอบมากเป็น feel วันนั้นแหละ
เออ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  เออแล้วส่วนเราล่ะ หลายๆคนบอกเอ้ยมองแบบดาราใช้เงินซื้อผู้ชายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่หลายคนแซวมา
ยอมรั บค่ะซื้อผู้ชายเพราะว่า เอาตรงๆว่าแม่สวยขนาดเนี้ยเป็น lady ขนาดเนี้ยนึกออกปะก็ต้องซื้อผู้ชายอยู่แล้วเป็นธรรมดาเพราะว่าเรา
เออ
ไม่ได้อยากจะผูกมัดกับใครเราไม่อยากมีแฟน
เออ
ซื้อมาครั้งหนึ่งจบ
อ่ะ
ซื้อมาครั้งหนึ่งหาความสุขจบนอนกอดกันคืนหนึ่งแค่นั้นคือจบแล้วไม่เอาอะไรเยอะใช่
เออ เออ เออกลัวคนมองแบบว่าโอ๊ย ระดับดาราต้องมาซื้อผู้ชายกินหรออะไรอย่างเงี้ยคำเนี้ยมันแบบว่าอุ๊ยยังไงสำหรับเรา
สูงกว่าดาราก็ซื้อกินค่ะแม่
เออ
คนระดับสูงกว่าดาราก็ซื้อกินเหมือนกันแม่เพราะฉะนั้นการซื้อกินมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้นะว่าเรามีกำลัง
เออ เออ
ที่จะซื้อแต่แม้จะติดหนี้เราก็ยังมีกำลังที่จะซื้อกิน
เออมันเป็นความสุข
ใช่ เอาตรงๆคนทุกวันนี้ไม่ได้ซื้อกินฟังนะซื้อกินเรายังเลือกได้
อืม
กินฟรีเลือกไม่ได้เลยบางคนนะใช้แค่ความใคร่ของตัวเองหลับหูหลับตาเอาก็คือได้ตามที่ถูกใจ
เออ โอ๊ยตายแล้วแรงมาก
แต่อย่างเราอะแม่เราเป็น feel ที่แบบว่าเราซื้อกินเราเลือกได้เลย
เออ เออจิ้มได้เนาะ
จิ้มได้ชอบได้กินเปรี้ยวกินเผ็ดกินหวานกินอะไรเราจิ้มสิเราอยากกินอะไรกินแบบนั้นเลย
เออ เออ
บางคนก็กินฟรีก็ดูจากสภาพแต่ละคนที่กินฟรีเอาละกันก็อาจจะไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่
แล้วมีไหม
มีไหมเรามีไหม
มี feel หลงรัก
หลงรักไหมเออหลง
มีเคยให้มาอยู่เดือนหนึ่งแล้วบอกว่าห้ามเอาอะไรไปนะสรุปเอาเงินไป20,000กับเสื้อตัวหนึ่งเสื้อวงก็ปล่อยมันไปดีนะไม่เอาอะไรไปเยอะหลงรักไงก็สุดท้ายไม่หลงรักแขกแล้วแต่หนูเป็นคนเบื่อง่าย
อ๋อ เขามาแบบ เออเขามาในเชิงเป็นมิตร
เป็นมิจฉาชีพใช่ค่ะแม่
<laughs> เอออ่ะ
แล้วอันนั้นคือเลือกแล้ว
ถูกต้องค่ะ
โอเคอ่ะโอเค